ต้องเห็นเองหน่อยก็คือ เอ้ย แอคชั่นสวยกันดูเลย สายทุกสภาพหมายกันเลยนะ เข้าไปตีในคลองก็ดอก ตอนนั้นเด้ ลานยอเตรียมเป็นคลองเลยดิ เอา ของใครเป็นกอเนี่ย ปะกันยังไง มันเลิกผลิตแล้วเนี่ยนะ มันเลิกเป็นลายผลิต มันทำลายใหม่ ลายเสือ ที่เป็นรูปเสือน่ะ อันเดียวกันนี่แหละ ต้องกดดูในติ๊กต็อกเลย ผมกระโดดแรมเพจ ไม่ได้ใช่ มันชอบตะกั่ว มันชอบส้นไง นั่นเอง ท้องแตก มันดีดตะกั่วออก
ใช่ซื้อมาใช่ไหม
โอ้ย ซื้อตั้งหลายตัว สี่ห้าตัวเลย
ไม่มีซากนี่
ฮะ จักอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนหมด เองทำเป็น ทำสีใหม่ มันส้นนี่ไงตอน มันดีดตะกั่ว ขีดอยู่กับท้องมันน่ะ ออก
ไอตัวดำมันก็ดีดออก ยืนตีแบบโต้ลมอะไรเนี่ย
ตีปลาช่อนกัดอย่างดี กี่ได้ปลาช่อนกันของอันแรมเพจเนี่ย <coughs> แรมเพจก็สายแก้คัน แต่ก่อนชอบทรายนะแต่ก่อน เอ้ย มันตีหน่วง น้ำหนักมันใช้ได้เนาะ ไปแล้ว ไปกระชังกันไปแล้ว
กระชังปลาเนี่ย
ลมแรงไหม ไม่อย่างนี้ เรือเองไม่ค่อยดีคือก็ ไปเรื่อยๆ นี่นะ เราฟังนี่แหละเอง
ไปกระชังปลากัน
น่าจะใช่
มา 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 มา
ที่มันเห็นคอกแล้วมันก็ไปตามจุดคอกไง พวกนี้มาตามคอกไปเรื่อย ตรงหนาไปอีกไหมล่ะ ที่ตามป่านี่แหละเอง
สีใหม่
ฮะ
สีใหม่ นี่คือต้องย่ำเลยถึงจะออกมา ครับ ย่ำเป็นซิปเลย ตัวมัน 2-3 เมตร มันจะยิงมาเลย
นี่แหละ อยากเห็นรังมันเนี่ยเป็นยังไง ไม่เคยเห็นรังมันจัก มันอยู่กลางน้ำเลย รังมัน ทำไว้คือรังนก กัดยา